สวัสดีครับนักเรียน วันนี้ผมจะมาสอนเรื่องการหารเศษส่วนนะครับ การหารเศษส่วนมีวิธีการทำเช่นเดียวกันกับการคูณเศษส่วน แตกต่างกันแค่ใช้เครื่องหมายหาร และในการหาผลลัพธ์นั้น นักเรียนต้องทำการเปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นคูณก่อน แล้วทำการกลับเศษเป็นส่วน จึงจะหาผลลัพธ์ได้นะครับ เดี๋ยวนักเรียนลองมาดูตัวอย่างนะครับ สมมุติว่าโจทย์ให้มาเป็นเศษสามส่วนเจ็ดหารเศษสิบเอ็ดส่วนสี่วิธีการทำนะครับ ให้นักเรียนเปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นคูณ จะได้แบบนี้ จะได้เศษสามส่วนเจ็ดคูณ หลังจากนั้นให้ทำการกลับเศษเป็นส่วน จะได้แบบนี้ สี่ส่วนสิบเอ็ดนะครับ ดูออกไหมครับ อ่า สรุปว่าตอนนี้ เราต้องหาคำตอบของเศษสามส่วนเจ็ดคูณเศษสี่ส่วนสิบเอ็ด สามคูณสี่ได้สิบสอง เจ็ดคูณสิบเอ็ดได้เจ็ดสิบเจ็ด อ่า ตอบครับ สิบสองส่วนเจ็ดสิบเจ็ด อ่า แบบนี้นะครับ ทีนี้มาลองดูกรณีที่เป็นจำนวนคละนะ ตัวอย่างเช่น สอง เศษหนึ่งส่วนห้า หาร หนึ่ง เศษหนึ่งส่วนหก นักเรียนต้องทำจำนวนคละเป็นเศษเกินก่อน โดยการนำตัวส่วนไปคูณกับจำนวนเต็มที่อยู่ข้างหน้า แล้วไปบวกเศษ ห้าคูณสองได้สิบ สิบบวกหนึ่งได้สิบเอ็ด เป็นสิบเอ็ดส่วนห้า หาร หกคูณหนึ่งได้หก หกบวกหนึ่งได้เจ็ด ตอนนี้ก็จะได้ สิบเอ็ดส่วนห้าหารเจ็ดส่วนหกนะครับ ทีนี้ ให้นักเรียนทำการเปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นคูณ จะได้ สิบเอ็ดส่วนห้า คูณด้วย กลับเศษเป็นส่วน จะได้ หกส่วนเจ็ด ดังนั้นนักเรียนต้องหาคำตอบของ สิบเอ็ดส่วนห้า คูณ หกส่วนเจ็ด สิบเอ็ดคูณหกได้เท่าไหร่ครับ ได้ หกสิบหก ห้าคูณเจ็ดได้เท่าไหร่ครับ ได้ สามสิบห้า มีเลขอะไรที่หารลงตัวได้ทั้ง หกสิบหก และ สามสิบห้า ไหมครับ ไม่มีถูกไหม อ่า สังเกตตรงนี้ก็ได้ มันไม่มีการตัดกันได้เห็นไหม แสดงว่าอันเนี้ยมันเป็นเศษเกินที่ทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำไม่ได้แล้ว ดังนั้นนักเรียนต้องทำจำนวนคละนะ วิธีการทำเป็นจำนวนคละเนี่ย ให้นักเรียนเอาตัวส่วน ขึ้นไปหารเศษใช่ไหมอ่า สามสิบห้าคูณอะไรไม่เกิน หกสิบหก ก็คือ สามสิบห้าคูณหนึ่ง สามสิบห้าคูณหนึ่งได้ สามสิบห้า เอาไปลบ หกสิบหก ลบ สามสิบห้า ได้เท่าไหร่ครับ ได้ สามสิบเอ็ด ส่วนก็เหมือนเดิม อ่ะ ตอบ หนึ่งเศษสามสิบเอ็ดส่วนสามสิบห้านะครับ ทีนี้ มาดูบ้างว่าถ้าหากว่าเป็นจำนวนเต็มเนี่ย เราจะคิดยังไงนะ เดี๋ยวเรามาดู จำนวนเต็มหารเศษส่วน กับเศษส่วนหารจำนวนเต็ม อ่ะ อย่างเช่น สี่ หาร แปด ส่วน สิบห้า กรณีนี้ ให้นักเรียนทำเหมือนเดิมก็คือ เปลี่ยนหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วน ตัดกันได้ไหม ได้ เพราะสี่หารลงตัวทั้ง ข้างบนและข้างล่าง สี่ หนึ่ง สี่ สี่ สอง แปด หนึ่งคูณอะไรได้เท่าเดิมก็เลยไม่ต้องเขียนก็ได้เพราะมันได้สิบห้าเท่าเดิมนะ ทีนี้ก็จะได้ สิบห้าส่วนสอง สิบห้าส่วนสองเป็นเศษเกินอยู่ ตัดกันได้ไหม ไม่ได้ ให้ทำเป็นจำนวนคละครับ สอง คูณอะไรไม่เกิน สิบห้า ก็คือ เจ็ด สอง เจ็ด สิบ สี่ สิบห้าลบสิบสี่ก็ได้หนึ่ง ตอบ เจ็ดเศษหนึ่งส่วนสอง ต่อไป มาดูเศษส่วนหารจำนวนเต็มบ้าง สมมุติว่าโจทย์ให้มาเป็น หก ส่วนเจ็ด หาร เก้า กรณีนี้ ทำเหมือนเดิมครับ เปลี่ยนหารเป็นคูณ กลับเศษเป็นส่วน นักเรียนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ แล้วมันไม่มีส่วนน่ะทำยังไง ครูเคยบอกแล้วใช่ไหมครับว่าตรงเนี้ย จำนวนเต็มทุกจำนวน มันจะเป็นส่วนหนึ่ง ดังนั้นตรงเนี้ย เท่ากับว่า หกส่วนเจ็ดกำลังหาร เก้าส่วนหนึ่งอยู่ เก้าส่วนหนึ่ง กลับเศษเป็นส่วนจะได้หนึ่งส่วนเก้า ทีนี้มันตัดกันได้ไหมครับ มีอะไรที่หารลงตัวทั้งบนและล่างไหม มี สาม หนึ่ง สาม สาม สอง หก สาม สาม เก้า จะได้เศษสองส่วนเจ็ดคูณเศษหนึ่งส่วนสาม สองคูณหนึ่งก็ได้สอง เจ็ดคูณสามได้ยี่สิบเอ็ด ตอบครับ เท่านี้เองง่ายๆนะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ